เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ
มีอยู่ตรงนี้แล้วเหรอครับ
อยู่ตรงกลาง
โอเค
แข่งแข่งกับเสียงหน่อย
ไม่ยอม ยอม
อ่ะพี่อ่ะพี่เอมค่ะ
ได้ครับ
ปีนี้โปรเจกต์พี่เอพี่เอมมาแล้ว
ใช่ครับในที่สุด
เป็นไงคะ
ตื่นเต้นมากครับ ตื่นเต้นที่จะเริ่มรับละคร เป็นประสบการณ์ที่สนุกมากได้เรียนรู้เรื่องตัวเองมาก แล้วตื่นเต้นที่จะให้ทุกคนได้เห็นผลงาน ที่ทุกคนทั้งทีมงานทั้งผู้กำกับพี่บอยเชอร์ทุกคนได้ได้พยายามทุ่มเทสุดแรงเพื่อที่จะสร้างมันมาให้ดี
บอกญาติพี่น้องเรียบร้อยไหมคะว่าแบบว่าจะละครจะมาแล้วนะ
บอกแต่ว่าไม่ ไม่กล้าดูด้วย <laughs> ไม่กล้าดูตัวเองแล้วมันมันเป็นเรื่องที่เขินมากน่าเขินมาก
ไม่ไม่กล้าดูตัวเอง ทำไมทำไมเราถึงไม่กล้าดูเพราะอยากคนอยากจะดูผลงานของตัวเอง
อยากดูแต่อาจจะต้องแอบดูคนเดียวครับ <laughs> อันนี้อาจจะไม่ไหว ยิ่งดูกับคุณพ่อยิ่งดูกับเพื่อนอาจจะเขินตายเลยล่ะครับ
กลัวโดนแซวเลย
คุณพ่อก็เตรียมเขาดาวน์ดูหรือยังคะกับเรื่องใหม่
เตรียมจริงๆแล้วคุณพ่อคุณพ่อได้อ่านสคริปต์ตั้งแต่ก่อน pre-production แล้วอะครับ แต่ว่าคุณพ่อชอบสคริปต์จนไม่อยาก spoil ตัวเอง คุณพ่อบอกว่าจะรอดูตอนละคร on เลย
อุ้ยแสดงว่าเขาตื่นเต้นเหมือนกันคาดหวังไหมเขาเขาบอกว่าเขาคาดหวังไหม
ใช่คุณพ่อชอบใช่ตื่นเต้นฮะ
ผลงานเรื่องแรกเนี้ยเขาบอกว่าเขาคาดหวังไหมอยากให้เอมแบบ
ไม่ไม่บอกไม่ได้เดี๋ยวผมก็ตายดี <laughs> กดดันตายเลย แต่ว่าก็น่าน่าจะคาดหวังในในระดับระดับหนึ่งแล้วครับแต่ว่าก็ผมว่าทำให้ดีที่สุดอยู่แล้วครับ
แล้ว
พยายาม
แล้วเราคาดหวังกับตัวเองขนาดไหนพี่เอมกับเรื่องแรก
ก็ คาดหวังแหละนะแต่ว่าแต่ว่าผมไม่อยากคิดเรื่อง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 ท้ายขนาดนั้นนะครับตอนนี้เพิ่งเริ่มมาคิดว่าอ๋อมันจะออกมาดีหรือเปล่ามันจะลงตัวหรือเปล่าแต่ว่าตอนทำคือคิดเรื่องทำอย่างเดียวคิดเรื่องฉากอย่างเดียวครับคิดสเกลเล็กๆก่อน
มันกดดันไหมพอพอหมายถึงว่าพ่อเราก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเราก็แบบ ทุกคนคาดทุกคนมองทุกคนจับตาอย่างเงี้ย
ก็ก็กดดันครับกดดันอยู่แล้วแต่ว่า รู้สึกเหมือนว่าผมรับไปแล้วแหละว่าโอเคมันจะกดดันแต่ว่าเราจะทำไงได้ครับมันก็มันก็ต้องทำต่อ แล้วเราจะมันผมใช้มันเป็นเป็นสิ่งที่ดีให้ให้ดันให้เราทำให้ดีที่สุดดีกว่าที่ ผมสมมติผมไม่มีพ่อเป็นเป็นพี่ดูอะผมก็อาจจะไม่ทำงานผมอาจจะไม่พยายามหนักขนาดนี้ก็ได้
อ่าแสดงว่า
เออก็ใช้มันเป็นข้อดี
การที่มีพ่อเป็นพี่ดูเนี่ยทำให้เรา
อยากเหมือนเหมือนอยากแบบพิสูจน์ตัวเองอะว่าแบบอ่า
อยากเก่งกว่าเขาอย่างเงี้ยไหม
อยากเก่งไม่ไม่ได้เก่งกว่าเขา แต่ว่าแบบ
อ่าทำให้มันดี
เราเป็นคนละคนจากเขาอะครับเราเราเรา เราอยากยืนด้วยด้วยเท้าของเราเอง
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็โดนคอมเมนต์ถูกไหม
มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแหละครับแต่ว่า อีกอย่างมันมันมันก็เป็นสิ่งที่ดีอะครับที่ที่มีมีคุณพ่อมีมีชื่อเสียงมามาในระดับ ผมก็ก็ใช้แล้วผมก็ต้องยอมรับทุกมิติของมัน
พี่เอมรู้สึกยังไง เรายังไม่ได้ทันพิสูจน์ฝีมือเลย แต่ว่ามันมีคนมาว่าเราไปก่อนแล้ว
ก็ <laughs> ต้องขอบคุณมากครับตอนนี้คือเรื่องที่เขินที่สุดเลยครับขอผมผมเลยอยากให้ทุกคนได้ได้ได้มีผลงานออกมาให้ให้ดูครับผมก็ตื่นเต้นมาก
อ่า
อยากให้ทุกคนรับชมเร็วๆนี้เลยครับอยากให้อยากให้ทุกคนดูตอนนี้เลยแหละ ผมก็อยากดูมากตอนนี้
อ่า ปีนี้แสดงว่าปีนี้เราก็ยังมีผลงานอีก
นอกจากละครนี้เหรอครับ
หลังจากนี้จะมีผลงานอะไรอีกไหม
ยังไม่รู้เลยครับ
อ่า
ยังไม่รู้เลย ตอนนี้ผมโฟกัสละครนี้อย่างเดียวเลยครับ
อ่า
ปีที่แล้วปีที่แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นปีแจ้งเกิดแล้วก็เป็นปีทองของเราเลยก็ว่าได้รู้สึกยังไงบ้างกับที่คนแบบติดตาม
ใช่ครับ ชีวิตชีวิตเปลี่ยนเลย <laughs> ชีวิตเปลี่ยนมาก
เออ
ผมก็ตื่นเต้นแล้วผมยังมีมีความแบบลงตัวไม่เป็น ผมยังไม่รู้ว่าจะรับทุกอย่างไม่ยังไง แต่ว่าตอนนี้ผมรับทุกอย่างที่ดีๆมา แล้วผมผมต้องต้องต้องขอบคุณทุกคนมากครับ
ชินหรือยังมีแฟนคลับมาขอถ่ายรูปเจอแล้วมีคนทักใกล้
ชิน เจอตัวต่อตัวผมผม happy มากครับผมตอนผม
เออ
happy ที่จะรับความสุขแล้วแล้วผมผม เป็นเกียรติมากที่ได้เป็นสามารถที่เป็นคนที่มอบความสุขให้คนอื่นได้
เออ
ขนาดนั้นนะครับชินแล้วแหละ
ยังเขินอยู่ไหมยัง
เราเขินคอมเมนต์ออนไลน์อะเขินกว่า
<laughs>
ว่านั่นเขาไปแรงมากเขา
แสดงว่าหลายคนก็แซว
อะไรนะ
แสดงว่าหลายคนก็เข้ามาแซวกันเยอะ
แซวเยอะแซวเยอะมาก
อย่างเป็นภาพล่าสุดอย่างเงี้ยที่เราปล่อยออกไปหลายคนก็แซวแบบ ร่างทองหุ่นกล้ามอะไรอย่างเงี้ย ได้อ่าน feedback นั้นไหมพี่เอ็ม
อ่านอ่านนะอ่านเพราะผมก็อยากอยากคุยกับแฟนคลับผมก็อยากอยากใกล้ชิดกับทุกคนแต่ว่าก็เขินอยู่ครับ
เราเราฟิตหุ่นเป็นของขวัญให้แฟนคลับหรือว่าเรามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า เราฟิตหุ่นอ่ะ เราอยากจะเป็นของขวัญให้แฟนคลับเป็นเซอร์ไพรส์หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
เราฟิต ตามชีวิตปกติเราครับผมเป็นคนที่ถือว่ามีวินัยในระดับหนึ่งแล้วผมชอบออกกำลังกายผมเคยเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แต่ว่าเข้าวงเข้าวงการปุ๊บผมก็ต้องต้อง firm ขึ้น ผมก็ต้องเต้นหนักขึ้นคุมเรื่องอาหารมากกว่าเดิม
เออเออ
ก็เพื่อแฟนคลับเพื่อเพื่อภาพเพื่อทุกอย่างแหละครับมันมันเป็นภาพรวมที่
เออ
ทำให้ผมสุขภาพดีด้วยแหละ ผมก็ทำต่อไป
อ่า มีเซตต่อไปหรือยังคะ
เซตต่อไป
เซตต่อไปพร้อมยัง
นี่เพิ่งลงเมื่อวานนี้ครับ นี่เร็วมาก เร็วมาก ลงเมื่อคืนนี้ด้วย
อ่าหลังจากนี้ไงเราจะได้เห็นความแซ่บของเราต่อไปเลย
ละครนี้หนักครับ เห็นเยอะมากละครเรื่องนี้ครับ Nine Years of You
อ่า ในในละครคือถอดเสื้อฉ่ำๆเหรอ
ครับ
ว้าว
ไฟลุกท่วมไหมพี่เอ็ม
อะไรนะครับ
ไฟลุกท่วมเลยไหม
นี่ไงแบบนี้ผมจะเขิน เขินแบบนี้แหละ
โอเคพี่เอ็มฝากละครหน่อย on ตอนไหนยังไง
ได้ครับก็ฝากผลงานชิ้นแรกของผมด้วยนะครับ กับละคร Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอครับ วันที่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ อินเสิร์ตหน่อยนะ